ราศีลัคนาราศีกุมนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะครับช่วงนี้ครับมันมีอารมณ์เนี่ยที่นะปุดปุดง่ายๆโมโหได้ค่อนข้างที่จะง่ายในช่วงนี้นะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอารมณ์แบบยักษ์ขมูขีเนี่ยนะเกิดขึ้นกับตัวคุณเองได้นะครับ เพราะฉะนั้นลดทอนเรื่องของอารมณ์นะไปฝึกสมาธิซะนะใครที่รู้สึกว่าอาจารย์นะสติสตังไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะสมาธิสั้นปุ๊บเนี่ยก็อาจจะต้องฟังคนอื่นนะมากกว่าฟังตัวเองนะหรือเอาคนอื่นเนี่ยคำพูดคนอื่นเนี่ยมาประมวลผล นะใครห้ามอะไรเชื่อฟังบ้างจะเป็นการดีอย่าเอาแต่ใจตัวเองอย่างเดียวนี่คือสิ่งที่อาจารย์แนะนำ ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับคราวนี้ฮะ ถ้าเรามองเนี่ยนะครับภาพรวมแล้วเนี่ย ดาวการงานของท่านเนี่ยนะฮะภาษาหมอดูเขาเรียกว่าดาวการงานเนี่ยยังโคจรอยู่ในภพมรณะอยู่นะ นะ กรรมะมรณะมรณะอริปัญหาอุปสรรคยังมีนานับประการในช่วงปัจจุบันนี้ค่อยๆแก้ค่อยๆเรียนรู้นะค่อยๆทำไปถ้าเร่งรีบปุ๊บเนี่ยมาถ้าสมมติว่ามันต่อจิ๊กซอว์ผิดตัวหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันก็ไม่เป็นรูปเป็นร่างมันเป็นแบบนั้นนะค่อยๆแก้ไขแล้วจะโอเคแต่ถ้ารีบร้อนจนเกินไปหงุดหงิดนะงุนง่านปุ๊บเนี่ยปัญหามันจะไม่จบและมีแต่จะบานปลายเพิ่มนะครับผมตรงจุดนี้นะหรือบางสิ่งบางอย่างนิ่งสยบความเคลื่อนไหวจะสบายใจที่สุดจังหวะตอนนี้ภาษาหมอดูก็แล้วมีคู่แข่งขันหรือมีคนชอบมาหาเรื่องคุณนะจะเป็นเรื่องของการงานจะเป็นชีวิตส่วนตัวนะครับอะไรที่มองข้ามได้ก็ขอให้มองข้ามไปจะสบายใจในช่วงปัจจุบันนี้มากกว่ากันนะครับคราวนี้มองเรื่องของการเงินนะครับจังหวะตอนนี้เนี่ย ตามดวงแล้วเนี่ยราหูกุมลักเนี่ยนะครับมันมีกิเลสเยอะมันอยากได้เงินเยอะ นะแต่อย่างที่บอกแล้วว่าถ้าทำอะไรก็ตามทีนะต้องทำในศีลในธรรมในกรอบกฎหมายโอเคได้เงินมาแต่ถ้าทำอะไรที่มันได้เงินมาแบบว่านะเป็นเทาๆแบบนี้ปุ๊บเนี่ยนะครับไอ้อย่างเงี้ยมีโอกาสซวยได้นะนี่ต้องระวังไว้นะครับเพราะฉะนั้นทำอะไรต้องตรงไปตรงมาเป็นมุมที่ดีที่สุดครับผมในช่วงปัจจุบันนี้นะครับจากดวงแล้วเนี่ยใช้จ่ายค่อนข้างที่จะเยอะแต่รายรับก็มีเข้ามาแต่มันไปเร็วนะในช่วง นะครึ่งเดือนหลังสิงหาคมนะครับส่วนเรื่องของความรัก ดาวคู่ครองคือพระอาทิตย์ดาวประจำตัวคุณนั้นคือดาวราหูตอนนี้มันมาเล็งกันภาษาหมอดูบอกว่าอาทิตย์กับราหูเป็นดาวคู่ศัตรูกันนะราหูเจอพระอาทิตย์ปุ๊บจับอมเลยนะช่วงนี้โมโหโกธาได้ง่ายกับแฟนกับคู่ครองต้องระวังไว้นะครับเพราะฉะนั้นอะไรที่ปิดตาได้ปิดตาซะนะอะไรปล่อยวางได้ปล่อยวางซะนะฮะชีวิตคู่จะโอเคแต่สมมุติว่าอะไรก็ตามทีปุ๊บเนี่ยนะใส่กันไม่ยั้งปุ๊บเนี่ยนะฮะจะทำให้ชีวิตคู่ของคุณในช่วงนี้มีปัญหาได้นี่คือสิ่งที่ต้อง ระวังไว้ในช่วงปัจจุบันนี้นะครับเอาละฮะนี่คือส่วนหนึ่งของคำพยากรณ์อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับดวงของท่านมากกว่านี้เป็นการส่วนตัวนัดหมายอาจารย์ในที่ แอส ไซ horomaster มีคำตอบแบบการันตีอย่างแน่นอนครับ